สวัสดีครับ วันนี้ผมมากินชานม เอ้ย กินนมสดนะครับ
ไม่ได้โฆษณานะครับ ไม่ได้จ้างนะครับรีวิวเอง
ทางร้านไม่ได้จ่ายนะครับ พวกเราซื้อมากินเองนะครับ ถ้าร้านอยากเข้าก็ร้านขี้โขชานะครับ หลังเทคนิคขอนแก่นนะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นอยู่หลังเทคนิคขอนแก่นนะ ถ้าจะเข้าเข้าได้นะครับ พวกเราซื้อกินเอง
ไม่จ่าย ไม่มีไม่จ่าย
อันนี้ชาเอ้ยอันนี้นมสด
หวานหน่อยจนประมาณจะกิน
นมสดไข่มุก ปกติผมสั่งไข่มุก10 เม็ดครับวันนี้ผมก็สั่งไข่มุก10 เม็ดเหมือนเดิม
นับพร้อมเม็ดนี่น้ำเม็ดพร้อมเดียวนี่
ดูของเพื่อนๆกินอะไรหน่อยครับ
ชาเขียวครับ
ชาเขียวนะ ของเพื่อนๆเป็นชาเขียว คนหนึงใส่คนหนึงเพิ่มหวาน คนหนึงเพิ่มมันนะ ไม่ใช่มันบดนะครับ
ผมชอบไม่เหมือนกันครับ
เพิ่มความมันของชาเขียวนะครับ คือการใส่นมข้นนะครับ
เมื่อวานเกือบขึ้น
นมสดนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็ กินน้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้อ่ะ
คันคอ
คันคอพี่กินแล้วพี่กินไม่ลงอ่ะ
คันคออย่างพี่ต้องสตาร์บัค
อย่างพี่ต้องสตาร์บัคนะนั่นดูนะสตาร์บัคแก้วละ120นะ
อะไรน้องๆอะไรนี่อะไร
อะไรเนี่ยกินไม่ลงอ่ะ
พี่กินไม่ได้เหรอร่างกายไม่ต้องร่างกายมันรับไม่ได้เหรอ
พี่เกิดมาพี่ก็กินชาเขียวเอ้ยพี่ก็กินนมสดนะ โตมานี่หน่อยพี่ก็กินนมแม่นะ
พี่เต้ไปเนี่ยพี่เต้ไปเนี่ย
เจสิไปเยอะ